สวัสดีครับกับผมนายช่างเทคนิคศูนย์บรรณสารและสื่อการศึกษานะครับ วันนี้ผมมาอธิบายการทำงานของลำโพง แบบ portable นะครับเป็นลำโพงสองทางนะครับ เดี๋ยวจะมาดูวิธีใช้งานกันนะครับ อันนี้คือช่องแรกนะครับใช้สำหรับเสียบปลั๊กไฟนะครับ ไฟ AC 220 โวลต์นะครับของไฟประเทศไทยนะครับ ต่อมาเป็นสวิตช์ปิดเปิดเครื่องนะครับ ต่อมาเป็นสวิตช์สำหรับเลือกไฟนะครับ ที่เขียนว่าไฟ 230 โวลต์นี้เป็นไฟประเทศไทยนะครับ สามารถรับแรงดันได้ระหว่าง 220 ถึง 230 โวลต์นะครับ และต่อมาเป็นไฟของต่างประเทศนะครับ 115 โวลต์ มาดูส่วนแรกของการใช้งานนะครับ อันแรกเป็นที่เสียบ USB ครับ ปุ่มที่ 1 เป็นปุ่ม play กับปุ่มหยุดเพลงครับ ปุ่มที่ 2 เป็นปุ่มเลือกสัญญาณบลูทูธนะครับ ปุ่มที่ 3 ให้เพลงวนที่เดิมนะครับ ปุ่มที่ 4 เป็นปุ่มเลื่อนเพลงนะครับถอยหลัง ปุ่มที่ 5 เป็นปุ่มเพลงเดินหน้าครับ ถ้ากดแช่สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้ และปุ่มที่ 6 นี่เป็นปุ่ม Recording ครับ เป็นปุ่มบันทึกครับ บันทึกเสียง ช่องมานะครับ สำหรับเสียบไมโครโฟนแบบมีสายนะครับ เป็นช่อง XLR นะครับ ต่อมาเป็นช่องโฟนนะครับสำหรับเสียบกีตาร์หรือว่าไมค์สายเหมือนกันนะครับ ต่อมาเป็นปุ่มเพิ่มความดังหรือว่าเพิ่มเกณฑ์นะครับ ของไมค์ตัวที่ 1 ตัวนี้นะครับ ต่อมาเป็นปุ่มเพิ่มความดังหรือว่าเพิ่มเกณฑ์ของไมค์ตัวที่ 2 นะครับ ต่อมา เป็นกราฟิก EQ นะครับ มีทั้งหมด 5 band นะครับ มี 100 เฮิรตซ์ 300 เฮิรตซ์ 1 กิโลเฮิรตซ์ 3 กิโลเฮิรตซ์ แล้วก็ 10 กิโลเฮิรตซ์นะครับ ในการเพิ่มลดความถี่เสียง ต่อมานะครับ คู่แรก LR นี่เป็น สัญญาณเสียงเข้านะครับ มาจากมือถือหรือว่าคอมพิวเตอร์ก็ได้ครับ ต่อมาอันที่ 2 นี่เป็นสำหรับเอาเสียงออกนะครับ ไปขยายเสียงกับ power amp นะครับ ต่อมาเป็นปุ่มเลื่อนนะครับ ระหว่าง MP3 กับ Line ครับ ต่อมาเป็นปุ่มสำหรับ ปรับเฟสไมโครโฟนนะครับ ต่อมาเป็น volume นะครับ ในการเพิ่มเสียงของ MP3 หรือว่า ช่องของกีตาร์นะครับ ต่อมาเป็นปุ่ม Echo นะครับ ใช้สำหรับร้องเพลงนะครับ ต่อมาเป็น master นะครับสำหรับเพิ่มเสียงทั้งหมดนะครับ ต่อมานะครับ เป็นปุ่มของ สัญญาณไมค์ลอยนะครับ อันแรกก็คือปุ่มปิดเปิดและไมค์ลอยนะครับ ปุ่มนี้เป็นปุ่มเพิ่มเสียงไมค์ลอยนะครับ ตัวที่ 1 อันนี้เพิ่มเสียงไมค์ลอยตัวที่ 2 นะครับ โดยที่ถ้ามีสัญญาณเข้ามา จะเป็นปุ่มสีเขียวนะครับ อันนี้เป็นย่านของ VHF นะครับ Very High Frequency ครับ ต่อมานะครับ อันนี้เป็น LED แสดงระดับของ แบตเตอรี่นะครับ ว่าใช้ไปถึงเท่าไหร่นะครับ ถ้าหมดก็จะเป็นสีแดงนะครับ อยู่ส่วนของ low ถ้าเต็มก็อยู่ส่วนของ high ครับ อันนี้เป็น ไปต่อลำโพงข้างนอกได้นะครับ มีช่องต่อลำโพง อันนี้เป็นเสาอากาศนะครับ ทั้ง A ทั้ง B ของทั้งสองตัวนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชมคลิปผมจนจบนะครับ ขอบคุณครับ